ด้านซ้ายของขบวนรถปรดและมัตระวัพัตราขึ้นลงจัดขบวนรถและปลดตรวจสอบสิทของสภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัดขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเทียบสถานีบ้านโป่งในทานเทลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสมาก่อเวลาอยู่สามนาทีนะครับจากที่ช้ามาเกือบครึ่งชั่วโมงเอาเวลาคืนได้เยอะเลยข้อส รับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุขภันฑ์หนองปลาดุกสถานีคลองบางไทรสถานีทรงประเดียเป็นสถานีเจ้าบางจากค่ะสถานีบ้านโป่งมีงารของการรไถ,รถ,ถรรไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟการเดินทางขอให้ Ha <laughs>